สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ได้อะไรมา นี่ กวักมรกต ไม่ใช่ของที่จะได้ฟรีมาได้ง่ายๆนะคะนี่ ได้มาฟรีเลยได้สามต้น ก็เลยกะว่าจะแยกออก จะรอดไหมเพื่อนว่า นี่รากขาดไปละ แยกเลยเนาะตัดเลยเนาะ ไม่มีวิธีค่ะ ไม่มีวิธีอะไรเลย ตัดแล้วก็ปลูกเลย ว่ามันจะรอดไหม ถ้าโชคดีก็รอดเนาะ เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว ง่ายมาก เราเตรียมไว้แล้วก็เสียบลงได้เลย มารอลุ้นกันนะคะ ว่าจะจะงอกหรือไม่งอก จะติดหรือไม่ติด เพื่อนบอกว่า ปีกวักมรกตจะมีโชคมีลาภ เชื่อตามนะคะ เชื่อเลย นี่ สองต้นแล้วนะคะ ต้นที่สาม ธรรมดาแล้วเขาบอกว่ามันเป็นแผลต้องเอาปูนมาทาเนาะ นี้เราจะเอาปูนที่ไหนล่ะ ไม่มีปูนค่ะ อันนี้ สามต้นเสร็จแล้ว ต้นที่สี่จะปลูกอะไร เดี๋ยวเตรียมดินไว้ก่อน นี่ค่ะ ต้นหน้าวัวที่ ใส่น้ำไว้ที่ทำงานนะคะ รากออกเยอะแยะ เอามาลงดินดูสิ จะงอกงามไหม รอชมผลงานกันนะคะ ที่นี่ก็เริ่มร้อนแล้วค่ะ เริ่มร้อนแต่สองวันก่อนนี้ไม่ดีเลย เพราะว่า มันมี พายุมาจากทะเลทรายซาฮารานะคะ แล้วก็พา เอ่อฝุ่นเนาะ เรียกฝุ่นเนาะ สีเหลืองจากทะเลทรายมาปกคลุมประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ทำให้อากาศก็ไม่ดี แล้วก็ เหลืองไปหมดนะคะ เหลืองไปหมดเลย นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ สี่ต้น ง่ายมาก ไม่ต้องรดน้ำให้ดูนะคะ สวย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  ตัวนี้ตัวนี้ใหญ่มาบังหน้าเลย มารอลุ้นกันว่า จะงอกไหม จะมีโชคไหม ถ้างอกงามนี่แหละก็มีโชคนะคะ มีโชคทางจิตใจ ทำให้เราสดชื่นว่าเออปลูกอะไรก็งอกงาม มีความหวังว่างั้นเถอะนะ เราก็ไม่จำเป็นต้องจะมีถูกหวยรวยเบอร์อะไรนะคะ คนเราบางคนก็ไม่ซื้อหวยก็มี บางคนซื้อหวยไม่เคยถูกก็มี เหมือนมาดาวนี่แหละค่ะ เรื่อง เขาเรียกอะไรนะ อ่า ฟุกหรือว่าส้มหล่นเนี่ยไม่มีค่ะ ต้องทำงาน ทำงานเราถึงจะได้เงินมานะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ เอ่อ กวักมรกตนะคะ แล้วก็ อันนี้ ต้นหน้าบัว ให้เพื่อนได้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พบกันคลิปหน้า Madam Kapi Tanner บายบาย